ใครคนไหนที่กำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man ผมขอแนะนำ CookieLand Shop นะครับร้านนี้เติมถูกเติมไวนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วไปกดกันได้ครับผม สวัสดีครับอยู่ผม femboyrzy นะครับหรือ MPJ นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ได้กลับมาทำคลิปแล้วนะครับเป็นปีใหม่ก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้จะมารีวิวตัวลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นคอลูกชิ้นนะคนดู <coughs> ขออภัยนะครับก็คือนี่เกโรเกโรนะครับผม UR นะครับปฏิพิเศษขั้น3นะครับก็ได้จัดมาแล้วนะครับจริงๆเหมือนตัวมันก็จะใส่ได้ทั้ง HP แล้วก็ ATK เลยแต่ผมใส่เป็น HP นะครับผม ก็ตามนี้ <coughs> นี่ก็ใส่ Full HP เลยนะครับ เฮ้ยเกมเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนภาษาสักครู่ครับผม <coughs> โอเคครับเราก็กลับมาแล้วนะครับผมก็จริงๆคอเกโรเนี่ยเป็นคอที่แบบว่า ไม่มีโล่นะแต่รู้สึกว่ามันหนากว่าคอเด็กนะครับซึ่งก็ skill ก็ท่านผู้ชมก็ไปอ่านกันได้นะ ซึ่งผมก็ไม่ใช่สายที่แบบว่าทำคลิปแบบละเอียดนะผมสายแบบ รีวิวเฉยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เป็นตัวที่ แปะพิษเหมือนกันนะครับ <coughs> แปะพิษล็อกเป้าหมายคล้ายๆกับทางด้านของพี่ก๊อตเลยนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวผมกลับไป <coughs> ใส่ให้พี่ก๊อตก่อนนะโอ้โหเพชรไม่พอนะครับก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันยังอยู่ ใส่ไว้นะครับ นี่นะครับ จริงๆพี่ก๊อตกับด้วงไม่ได้ตก meta แต่อย่างใดนะครับแต่ว่า เพียงแค่ว่ายุงเนี่ยกับอะตอมิกเนี่ยมันมีผลกับคอเกโลมากกว่าเลยถูกนำมาใช้นะครับมีผลที่ว่ายุงเนี่ยลูกยุงจะช่วยรับ damage นะครับทำให้ตีเข้าคอยากขึ้นนะครับส่วนอะตอมิกเนี่ยลด damage นะครับแล้วก็ ทำ damage บวกขยี้นะครับทำให้การโล่ร้อนติแรงขึ้นนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำการ PVP เลยกับคนในเซิร์ฟนะครับไม่รู้ว่าใครมีจัดมาหรือยังนะครับคนนี้จัดมาแต่ยังไม่ได้ปั้นเหรอคิงโบลอส ไปตีกับคุณโอซิริสแล้วกันโอซิริสแก น่าจะโหดนะครับ <coughs> ไปตีกันเลย ขออนุญาตดูนึงผมปิดแอนิเมชันหรือยังเอ่ย โอเค <coughs> ปิดที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปิดไปก่อนที่โซนิกเหมือนเดิมนะครับผม คลิกไป ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม damage เบามากเลยนะครับ <coughs> แต่เขาก็ต่อยเราไม่เข้าเลยนะ2.5 ล้านหรือ200,000เนี่ย อันนี้8 ล้านอ่ะ <coughs> อะตอมิกเราตีไปปึ๊บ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 78 ล้านเองนะครับขนาดพลังห่างเยอะนะ ulti เบามาก ผสมกลับมาที่7 ล้านเบามากนะครับ damage เบามากต้องรอเจนอตนะครับอารูเราเปิดไว้ที่พึบพึบพึบแป้ม986 ล้านโคตรแรงนะ กระบองสวนต่อ ปืบ300 ล้านโคตรแรงนะ โอ้โหกระบองเขาไปหวันเลยนะ ปึ๊บแล้วก็เกโลก็อันติฮิวเลือดนะครับ ยุงตีปกตินะครับเพราะโดนบล็อกพลังงานนะ ด้วงเขาสวนกลับมาอยู่ที่3.8 ล้านนะครับผม มาตาเขาได้สวนบ้างฟูกิ14 ล้านนะ แต่ด้วงเขาได้อันติ ใช่ไหมใช่นะครับ ด้วงได้อันตินะครับปึ๊บปึ๊บ แป้ม โหด้วงอันติโคตรตัวเลยท่านผู้ชม ตาย ปึ๊บกาโร่เขาก็ไม่ได้อันตินะเพราะว่ากาโร่แกเต่านะ ด้วงเขาได้อันติแหละแต่ก็ตีเบามากตีเลือดยัง คูณ3อยู่เลยนะ สังเกตนะคูณ3หรือคูณ2คูณ3นะ <coughs> คือเขาตีเราไม่เข้าเลยนะไม่มีความเข้าสักนิดเลยนะ กินเขาติมาหิวเลือดขาวนะ แต่เลือดขาวไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะครับ ตีแป้ม เหมือนเดิมไม่เข้านะครับ ไป ตาเราเปิดต่อนะครับ โซนิกฝังสี่เงาแห่ไม่ใช่ ปึ๊บปึ๊บ95 ล้านนะครับ และเขาก็ด้วงเหมือนเดิมนะอันติด้วงเหมือนเดิมนะ แป้มโคตรเบานะ คือคอนี้มันหนามากนะผมว่า นี่ไง74 ล้านนะครับกาโร่นะด้วงอีกแล้วนะครับ ด้วงนี้ต่อยรัวๆเลยนะครับ ต่อยอีกไหมเนี่ยไม่ต่อยกาโร่อันติไป800 ล้านหรือ100 ล้านเนี่ยหรือ 1,000 ล้านก็ไม่แน่ใจนะครับ <coughs> ต่อยอีกแล้วนะต่อยอีกแล้วนะ แป้มโอ้โหต่อยแบบต่อยไม่ยั้งต่อยไม่ยั้งเลยนะครับ ปึ๊บอันติไป แป้ม400 ล้านโอ้โหโคตรแรงนะ ถ้าผมบอกนับผิดก็ขออภัยเลยนะเกมมันค่อนข้างไวเหมือนเกมปรับ speed มานะ ทำให้คูณ3มันไวกว่าเดิมนะครับ มายุงตีธรรมดาไป แล้วการลูกเขาก็ไม่ได้สวนนะเพราะว่าโดนบล็อกพลังงานนะ แล้วพอเขาเสิร์ฟมาเหลือ5เนี่ยก็โดนผมบล็อกทิ้งอีกอันนี้คือผลของคอพาสามนะจากบล็อก4พลังงานเป็น5พลังงานมีผลมากนะสำหรับคนบางคนอาจจะมองว่ามันเพิ่มบล็อกแค่1มันไม่มีผลหรอกครับมันกากอะไรอย่างนี้ผมพูดเลยสำหรับตัว bug อ่ะ1พลังงานมีผลมากนะครับใครที่เป็นตัว bug เนี่ยผมพูดเลยพาสามไม่ควรพลาดนะ แต่ลูกเขาก็ไม่ได้ตียันตายเลยไหมนี่ ปึ๊บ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 แป้ม ปึ๊บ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  สวนรัวๆสวนรัวๆอ่ะดูซิกระบองเหล็กจะปิดจ็อบได้ไหม พึบ ไม่ปิดจ็อบนะ <coughs> สวนอีกรอบนึงพึบ1,200 ล้านไม่ปิดจ็อบนะ ขออภัยนะเปิดพัดลม มาแล้วครับโอเคยุง ปิดงานไหมยุงไม่ปิดงานนะ และเขาก็ได้แค่ตีปกตินะครับ และเขาก็ฮิวมามีพลังงานก็โดนบล็อกหายอีกนะ มันเป็น loop auto win อะถ้าสู้กับคนที่แบบว่าไม่ใช่ในขั้นเดียวกันกับเราอะนะครับ หรือคนที่แบบว่าไม่ได้จัดพาสามเนี่ยโอกาสที่เราชนะเยอะมันมีเยอะกว่าครับ สำหรับบางคนอาจจะมองว่าแค่หนึ่งพลังงานมันไม่มีผลมากหรอกแต่ตัว bug อะผมพูดเลยมีผลมากนะครับ และเขาก็ได้สวนมาแล้ว ปึ๊บ9 ล้าน <coughs> แล้วตอนอีกแล้วก็สวนต่อครับ นี่ไงกระโดดต่อยปึ๊บ106 ล้าน และกระบอกเหล็กอติไป400 ล้านไม่เข้า <coughs> ไม่เป็นไรเลยนะ แต่ผมก็น่าจะล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ข้ามเลยโอเคนะเดี๋ยวเราลองไปตีคุณคิงโบลอสแล้วกันนะไม่รู้แต่ทีมแกดูอ่อนกว่าผมไม่แน่ใจว่าทำไมแกถึง สามารถที่จะ ชนะทางด้านของคุณโอซิริสได้นะครับเอ้ยนั่นแหละนะครับหรือโอซิริสเนี่ยเขา ยังไม่ได้ตีหรือเปล่านะครับถ้าว่าลองไปตีกันดีกว่านะ ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็ได้เจอกับพี่ทูนะครับ พี่ทูโซ Easyman นะเดี๋ยวก็ได้วัดกันเลยว่าคอเนี่ยใครเจ๋งใครแจ๋วกันนะ ให้เราเป็นศัตรูกันตลอดไปนะถึงแม้เราจริงๆเราจะเป็นพี่น้องกันก็เถอะนะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดไปที่ฝั่งสี่เงาขอเปิดมาที่ฝั่งสี่เงาผมขอเรียกฝั่งสี่เงานะผมชอบคำนี้ผมตีคำนี้นะ และอะตอมิกปึ๊บปึ๊บปาดไป100 ล้านนะครับ <coughs> แล้วกาโร่เรา ปึ๊บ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  2,000 แต้ม 3,300 ล้านแถวหลังไปหมดทุกตัว เขาสวนกลับมาที่ 100,000 damage ดูซิกาโร่เขาจะสวนเท่าไหร่ กาโร่เขาปึ๊บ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  แต้ม45 ล้าน <coughs> ขออภัยนะครับผม นี่ เลือดเขาคนละรัวคิงก็ฮิวเลือดขาวนะปึ๊บเป็นคูณ6นะ กระบองเหล็กปึ๊บปึ๊บ400 ล้าน โซนิกติดโล่เลยนะ เจโรก็ฮิวไป ยุงปาดปึ๊บ ปึ๊บ เลือดขาวหายเลย ไปเริ่ม turn ต่อไปนะครับ ยิงระเบิดลงมายิงอุกกาบาตลงมานะครับโซนิกก็เปิดไปเอาอะตอมิกเปิดก่อนนะครับ อะตอมิกมันดีที่ว่ามันสร้างเบิร์ขยี้นะครับมันทำให้กาโร่เราเนี่ย ulti ได้แรงขึ้นและก็ช่วยลด damage นะครับ damage พลังโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัวที่ตีแรงตามพลังโจมตีเนี่ยจะโดนลด damage ลงนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมอะตอมิก ถึงกลับมาเล่นได้นะครับแต่กลับมาเล่นได้เฉพาะตัว bug นะครับส่วนสายฟรีผมไม่แน่ใจนะครับต้องลองไปประยุกต์ปรับใช้กันดูนะ ผมก็จัดตามที่ดูเซิร์ฟนอกมานะครับแต่บางทีผมก็จัดเองนะเพราะบางทีผมก็คิดว่า ราชาทะเลลึกก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า ตอนนี้ด้วงมันตก meta ในวงตัว bug นะครับในวงตัว bug ด้วงมันตก meta ทำให้ไม่มีตัวมาแก้ทาง ราชาทะเลลึกนะครับ แต่เดี๋ยวก็ค่อยๆลองกันไปนะครับ <coughs> แต่ก็โดนสวนตายไปแล้วครับตอนนี้ ปึ๊บ ระเบิดไป ยุง ulti <coughs> โอ้ยช่วงนี้ก็ไอนะครับผม ulti ไป แฮโซนิกก็เปิดไปที่ฝังสี่เงา นะครับ ulti ไป มีเลือดโซมิกเลือดนี่หลายหลายสีเหลือเกิน ปึ๊บเหลือเลือดแรงแล้ว เอาตอนนี้ก็ ulti ไปนะครับกระบองเหล็ก ปึ๊บติดโล่ละตอนนี้น่าจะโดนลบไม่ย่อท้อแล้วนะครับ เอาตอนนี้ก็ ulti ไปนะครับต่อไปก็ตากาโร่เรานะครับ200 ล้านปึ๊บ ulti ไป200 ล้านนะครับ แล้วเขาจะสวนมาที่เท่าไหร่ เขาสวนมาที่70 ล้าน84 ล้านนะครับไม่คณามือเลยนะไม่ลดเลยนะ อย่างคูณ3เป๊ะและกระบองเหล็กพึบ damage หลัก660 ล้านแต่ก็ไม่ลดไม่ย่อท้อนะครับแต่ก็ถือว่ายังไงก็ auto win อยู่แล้วนะครับ โอเคนะเราก็ข้ามกันไปเลยนะ ก็ตอนนี้ป้าไม่สุดนะครับยัง เรื่องทักษะเนี่ยผมใส่มั่วๆนะทักษะผมเลยไม่ได้เปิดให้ดูนะแต่เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับผม นี่ ทักษะตอนนี้ผมใส่มั่วๆนะครับ หัวใจเนี่ยก็คือใส่ให้ถึกส่วนนี้ใส่เรื่อง damage พายุให้มันแรงขึ้นส่วนนี้ผมก็ ใส่ต้านทานนะให้มันแบบถึกๆเฉยๆนะผมเน้นถึกแค่นั้นเลยนะครับไม่เน้นอะไรเลยเน้นถึกอย่างเดียวนะครับก็ใส่มั่วๆนะอะตอมิกผมก็ใส่โจมตียุงก็ใส่โจมตีนะเพราะว่าอะตอมิกเนี่ยยิ่งพลังโจมตีมันสูงเท่าไหร่เนี่ยมัน damage บทขยี้ที่ทำอ่ะมันจะยิ่งแรงนะครับส่วนยุงเนี่ยยิ่งพลังโจมตีสูงเนี่ย ลูกน้องยุงมันยิ่งถึกนะครับ ผมก็เลยใส่นะครับส่วนเกียร์เกโลก็เหมือนเดิมครับ HP นะจริงๆถ้าเป็นสายฟรีอ่ะผมว่าใส่โจมตีดีกว่านะครับเพราะว่าโจมตีเนี่ยมันได้ทางด้านของ ระเบิดพายุนะครับผมแต่ผมเป็นตัว bug เขาไม่ต้องใส่หรอกครับตัว bug เขาเน้นถึกนะตัวคอเขาตัว bug เขาเน้นถึกกันนะครับไปเน้นลงทุกอย่างให้กาโร่ดีกว่านะครับ นะก็ตอนนี้ก็มี เป็น part 3เลยนะครับคอต้องจับ part 3แล้วแหละนะโอเคครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับแล้วก็มีสปอนเซอร์ช่องมีสปอนเซอร์เจ้าแรกของช่องแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับที่ CookieLand Shop เติมถูกเติมไวแน่นอนครับผม